หมิงหงจื้อเป็นหนึ่งในฮ่องเต้ของราชวงศ์หมิงที่ขยันและทำงานหนักตลอดการครองราชย์ซึ่งหาได้น้อยมากในบรรดาฮ่องเต้ของราชวงศ์หมิงที่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางสันหลังยาวหมิงหงจื้อกอบกู้ราชวงศ์หมิงที่เสื่อมถอยในหลายรัชกาลก่อนหน้าให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งประวัติศาสตร์เรียกว่าหงจื้อจงซิง สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้าจีนโดยนายหงอู่สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบันคลิปนี้เป็นเรื่องที่ขอกันเข้ามาครับเป็นเรื่องราวของฮ่องเต้องค์ที่เก้าของราชวงศ์หมิงใช้ราชศกหงจื้อพระนามแต่งตั้งหลังสวรรคตหมิงเสี้ยวจงในบรรดาฮ่องเต้สิบหกพระองค์ของราชวงศ์หมิงหงจื้อถูกจัดอยู่ในทำเนียบฮ่องเต้ระดับเกรดเอเทียบเท่าจูหยวนจางหมิงไท่จู่ประถมฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงจูตี้หมิงเฉิงจู่หมิงหงซีหมิงซวนเต๋อหมิงหงซีผมได้ทำคลิปไปแล้วท่านสามารถรับชมรับฟังได้ในคลิปที่ชื่อหมิงหงซีฮ่องเต้ผู้มีเมตตาธรรมมากที่สุดในราชวงศ์หมิงนะครับและในประวัติศาสตร์ครับยังยกย่องหมิงหงจื้อเป็นฮ่องเต้นักปราชญ์เทียบเท่าฮั่นเหวินตี้แห่งราชวงศ์ฮั่นและซ่งเหรินจงแห่งราชวงศ์ซ่งหมิงหงจื้อคือฮ่องเต้น้ำดีที่สุดในยุคกลางของราชวงศ์หมิงได้รับการยกย่องจากประวัติศาสตร์มากมายหลายประการต้าจีนจะเล่าให้ฟังครับวันหนึ่งในรัชศกเฉิงฮว่าหมิงเซียนจงครองราชย์มาแล้วหลายปีเข้าหอล่อกามไม่ได้หยุดหย่อนตัดเพราะถอนหายใจอย่างสิ้นหวังว่าผมก็งอกแล้วแต่ไม่มีโอรสนอเนื้อเชื้อมังกรสักคนเศร้าใจหลายขันทีน้อยรับใช้จึงร้องเสียงใสแจ๋วว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญฝ่าบาทมีโอรสแล้วกำลังน่ารักน่าเอ็นดูหมิงเซียนจงทั้งตกใจทั้งตื่นเต้นถามขันทีน้อยว่าลูกชายเราอยู่ที่ไหนขันทีน้อยไม่กล้าตอบขันทีหวายอันจึงทูลตอบว่าอยู่ที่วังตะวันตกนับจากนั้นเด็กน้อยวัยหกขวบก็ได้พบหน้าพ่อบังเกิดเกล้าหมิงเซียนจงจึงรีบประกาศให้เด็กคนนี้เป็นโอรสของตนอย่างเป็นทางการตั้งชื่อให้ว่าจูโย่เฉิงและรีบแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาททันทีในปีคศหนึ่ หนึ่งสี่เจ็ดห้า โจไทเฮาเห็นว่าในวังมีนางยักษ์นางมารอยู่ตนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนโปรดของฮ่องเต้ นั่นก็คือว่านกุ้ยเฟย โจไทเฮาจึงพาจูโย่เฉิงไปอยู่ที่ตำหนักของนาง ว่านกุ้ยเฟยคนนี้ร้ายกาจมาก นางเคยตั้งท้องแล้วแท้งและไม่ตั้งครรภ์อีกเลย ในเมื่อนางมีลูกไม่ได้สตรีในวังก็จะมีไม่ได้เช่นกัน นางจึงกลายเป็นหมอทำแท้งเถื่อนประจำวัง กำจัดนางบำเรอและเด็กในท้องของสตรีทุกคนที่หมิงเซียนจงไปนอนดูแมวด้วยส่วนแม่ของจูโย่เฉิงนางจี้นั้นก็เรียบร้อยโรงเรียนว่านกุ้ยเฟยตามระเบียบ ประวัติศาสตร์อีกด้านหนึ่งบอกว่านางจี้ตั้งครรภ์แล้วหมิงเซียนจงโกหกว่านกุ้ยเฟยนางยักษ์ประจำวังว่านางจี้ป่วยมีก้อนเนื้อในท้อง ว่านกุ้ยเฟยหลงเชื่อคำผัวเด็กจึงไม่ได้ตามจับผิดนางจี้ ในที่สุดนางจี้ก็ได้ให้กำเนิดหน่อเนื้อเชื้อมังกรออกมาข้อมูลอีกส่วนหนึ่งบอกว่าว่านกุ้ยเฟยเป็นคนเลี้ยงดูเด็กชายจูโย่เฉิง ความสัมพันธ์ของลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงคนนี้จึงไม่ได้ตึงเครียดเหมือนละครน้ำเน่าหลังข่าว ต่อมาว่านกุ้ยเฟยไม่เจียมสังขารไล่ทุบตีนางกำนันจนตัวเองสิ้นลมหายใจวายชีวันหมิงเซียนจงที่เมียรักจากไปกระทันหันแบบนี้ก็รีบตายตามไปติดๆรัชศกเฉิงฮว่าปีที่ ยี่สิบสาม คศหนึ่งสี่แปดเจ็ด จูโย่เฉิงองค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ จูโย่เฉิงนั้นขยันเรียนและสุภาพมาตั้งแต่เด็ก เวลาอาจารย์ผู้สอนอ่านผิดจูโย่เฉิงก็จะไม่ตำหนิติเตียนเพียงแต่จะไม่อ่านตามหลังจากขึ้นครองราชย์หมิงหงจื้อก็กำจัดพวกเหลือบไรในราชสำนักทันที หมิงเซียนจงผู้เป็นพ่อนั้นชอบการทรงเจ้าเข้าผี จึงมีขุนนางพ่อมดหมอผีจำนวนมาก หงจื้อจึงกวาดล้างพวกมิจฉาชีพหลายร้อยคนเหล่านี้ทันที หัวหน้าพ่อมดหมอผีที่ทำตัวเป็นเสนียดจันไรถูกประหาร แล้วแทนที่ด้วยขุนนางคุณธรรมน้ำดีมีความสามารถในส่วนตระกูลว่านที่ครองอำนาจในราชสำนักก็ถูกปลด แต่หงจื้อใจดีจึงยังไว้ชีวิตพวกเกาะกระโปรงสตรีเหล่านี้ไว้ดูเล่น ปล่อยให้เหี่ยวเฉาตอมใจตายไปกันเอง เพราะเห็นบ้านเมืองดีขึ้นเจริญวันเจริญคืน รวมทั้งคดีว่านกุ้ยเฟยที่สังหารแม่ของหมิงหงจื้อ มีคนเสนอว่าควรลงโทษว่านกุ้ยเฟยที่ตายไปแล้วและคนตระกูลว่านย้อนหลังแต่หมิงหงจื้อก็เลือกที่จะให้อภัยตามประสาคนมีจิตใจดีงาม หมิงหงจื้อจึงได้รับการยกย่องอย่างสูงว่าเป็นฮ่องเต้ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและปัญญา หมิงหงจื้อขยันทำงานการบ้านการเมืองแตกต่างจากผู้เป็นพ่อราวฟ้ากับเหว หมิงเสี้ยนจงผู้เป็นพ่อวันๆคลุกอยู่กับพ่อมดหมอผี ฝังตัวอยู่ในหอเทพหอเซียนกินธูปลอยตลบอบอวน ไม่ออกว่าราชการให้เมื่อยจักกะแหล แต่หมิงหงจื้อผู้เป็นลูกนั้นดีมากไม่เอาอย่างพ่อ หมิงหงจื้อออกว่าราชการทุกวัน ว่าราชการช่วงเช้ายังไม่พอ ยังขยันขันแข็งออกว่าราชการช่วงบ่ายอีกรอบ นอกจากนี้ยังมีการประชุมเป็นพิเศษกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆ หรือการหารือการเมืองการปกครองในเวลาว่างช่วงเช้าและบ่าย และหมิงหงจื้อยังเปิดห้องบรรยายพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับตำราหงจื้อและประวัติศาสตร์จีน ปกติการบรรยายแบบนี้ระหว่างฮ่องเต้และขุนนาง จะจัดขึ้นในวันที่สอง สิบสอง และยี่สิบสองของเดือน แต่หงจื้อยืนกรานว่าจะเปิดห้องบรรยายทุกวัน สิ่งนี้ทำให้ขุนนางมีโอกาสมากขึ้นในการช่วยเหลือฮ่องเต้จัดการกิจการของรัฐบาล หมิงหงจื้อเอาใจใส่รักใคร่ขุนนาง ตลอดราชการไม่ปรากฏการเฆี่ยนตีขุนนาง สมัยราชวงศ์หมิงมีกฎว่าฮ่องเต้สามารถเฆี่ยนตีขุนนางได้ตามใจชอบ หมิงหงจื้อดูแลขุนนางเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ยามขุนนางต้องกลับบ้านดึกดื่น ก็ส่งเมตตาส่งทหารไปช่วยถือไฟส่องทางให้กลับบ้านอย่างปลอดภัย เมื่อพระเจ้าแผ่นดินดีงามถึงเพียงนี้ เหล่าขุนนางต่างซาบซึ้งในน้ำพระทัย จึงทำงานตอบแทนอย่างเต็มความรู้ความสามารถ อีกทั้งหมิงหงจื้อยังรับฟังคำแนะนำด้วยใจเปิดกว้าง ซึ่งหาได้ยากยิ่งสำหรับผู้ปกครองในยุคศักดินา ขนาดในยุคประชาธิปไตยผู้นำยังกระฟัดกระเฟียดเวลามีผู้ชี้แนะ ในยุคของหมิงหงจื้อนั้นระบบราชการก็ยกระดับให้ว่องไวทันใจประชาชน หนังสือราชการที่ส่งมายังรัฐมนตรีจะต้องรีบดำเนินการภายในสองวัน ถ้าเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงไม่ให้เกินสิบวัน หากเป็นเรื่องสำคัญเช่นการสงคราม ให้ระยะเวลาสูงสุดไม่เกินสิบห้าวัน ด้วยระเบียบแบบนี้ทำให้การดำเนินงานแต่ละอย่างเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โครงการหลายๆโครงการที่สำคัญสามารถทำไปพร้อมกัน และเสร็จสิ้นเรียบร้อยในเวลาอันรวดเร็วไม่ค้างท่อ หมิงหงจื้อขยันทำงานตัวเป็นเกลียว โดยมักจะอ่านฎีกาจนดึกดื่น และอนุมัติฎีกาด้วยตนเอง โดยไม่อนุญาตให้ขันทีอนุมัติเหมือนราชการอื่นๆ หมิงหงจื้อกำหนดระบบการประเมินข้าราชการอย่างเข้มงวด เลื่อนตำแหน่งและโยกย้ายข้าราชการตามผลการปฏิบัติงานไม่มีการแจกกล้วย หงจื้อเลือกใช้ขุนนางซื่อตรงมีความสามารถ รัชกาลนี้มีขุนนางกลุ่มสามหอหีบได้แก่หวังซู่ มาเหวินเซิง หลิวต้าเซี่ย เป็นสามรัฐบุรุษที่สร้างคุณูปการให้กับราชสกหงจื้อ หวังซู่ขุนนางห้าราชการซื่อตรงและเข้มงวด คอยช่วยเหลือจัดการบริหารงานบุคคลเก็บกวาดตัวจันไรในราชสำนักจนเกลี้ยง มาเหวินเซิงรัฐมนตรีกลาโหม จัดการปฏิรูปกองทัพหมิงที่หย่อนยานไร้ประสิทธิภาพ ตรวจสอบนายพล ข้าราชการฉ้อฉลปล้นชาติโดนไล่ออกอย่างไม่ไว้หน้าถึง สามสิบ คน โดยบิ๊กหมาไม่กลัวอันตรายแม้แต่น้อย บิ๊กหมาสามารถจัดการกับกองทัพและปัญหาชายแดนได้อย่างดีเยี่ยม ในรัชกาลหงจื้อสามารถมีชัยในเมืองแฮมี่ของซินเจียงได้ถึงสามครั้ง สถานการณ์ชายแดนยุคนี้มีความมั่นคง ไม่ใช่เป็นขนมจีนให้เผานอกด่านปล้นเล่น ส่วนหอที่สามหลิวต้าเซี่ยสามารถจัดการปัญหาน้ำได้อย่างดีเยี่ยมประชาชนตามลุ่มน้ำอยู่เย็นเป็นสุข หลิวต้าเซี่ยจึงกลายเป็นขุนนางคนโปรดของหมิงหงจื้อ หมิงหงจื้อเห็นว่าที่ผ่านผ่านมาขันทีมีอำนาจเกินสติปัญญากลายเป็นปัญหาของชาติเป็นส่วนหนึ่งของความเสื่อมโทรมของบ้านเมือง ในรัชกาลของหงจื้อจึงเข้มงวดกวดขันกับขันทีให้คนพันพิเศษที่จิตใจเหี้ยมโหดเหล่านี้ทำหน้าที่เฉพาะในส่วนของตน หน่วยงานขันที เช่นต่งฉาง และองครักษ์เสื้อแพรต่างสงบเสงี่ยมไม่กล้าทำอะไรโดยพระการหรือไประรานชาวบ้าน หมิงหงจื้อเห็นอกเห็นใจความเป็นอยู่ของประชาชน และปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความรักความห่วงใย ไม่ใช่ปากบอกว่ารักแต่หน้าบึ้งตะคอกใส่ประชาชนตลอดเวลา เมื่อพื้นที่ใดของประเทศเกิดภัยพิบัติ หมิงหงจื้อจะยกเว้นภาษีโดยไม่มีข้อยกเว้น นอกจากนี้ยังมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวและวัวแก่ประชาชนยากไร้อีกด้วย และยังสั่งห้ามผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น เจ้าของที่ดินละรานขูดรีดหาผลประโยชน์จากประชาชน เพื่อลดการคอร์รัปชันการจัดเก็บภาษีพืชผล หมิงหงจื้อได้มีการสำรวจพื้นที่การปลูกตามจริงล่วงหน้า เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวเจ้าหน้าที่รัฐก็จะบิดพริ้วแจ้งผลผลิตเท็จไม่ได้ ทำให้รัฐได้รายได้เข้าคลังอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เกิดเป็นความสำเร็จทางเศรษฐกิจ โดยรัชศกหงจื้อมีตัวเลขของรายได้ภาษีเพิ่มขึ้น ปกติตัวเลขภาษีของราชวงศ์หมิงจะวนเวียนอยู่ที่ ยี่สิบ ห้าถึงยี่สิบหก ล้านฉีหรือก้อน เป็นหน่วยนับในยุคโบราณนะครับ ในรัชศกหงจื้อเพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด ล้านฉี เป็นสถิติสูงที่สุดในยุคกลางของราชวงศ์หมิง เมื่อเศรษฐกิจดีแต่ละครอบครัวก็ขยันผลิตประชากร จึงทำให้จำนวนประชากรจีนเพิ่มขึ้นจากประมาณ เก้า ล้านครัวเรือนเป็น สิบ ล้านครัวเรือน หรือประมาณ หกสิบ ล้านคนหมิงหงจื้อให้ความสำคัญกับกระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างมาก สั่งให้หน่วยงานยุติธรรมทั่วอาณาจักรตรวจสอบและจัดการคดีอาญาอย่างรอบคอบ หงจื้อปีที่ สิบสาม คศหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ได้ออกข้อกำหนดระเบียบการสอบสวนและการลงโทษ หงจื้อปีที่ สิบห้า คศหนึ่งห้าศูนย์สอง ได้รวบรวมเป็นต้าหมิงฮุ่ยเตี้ยนกฎหมายที่โหดร้ายต่างๆถูกยกเลิก ลดบทลงโทษให้เบาลง สั่งให้เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมอย่าเอ็นเอียง ใช้กฎหมายอย่างระมัดระวังและเป็นธรรมไม่มีสองมาตรฐาน ภายหลังเพื่อความชัดเจนและเพื่อให้ดำเนินการอย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น ยังได้ออกกฎหมายลูกเป็นระเบียบว่าด้วยบทลงโทษ ซึ่งมีข้อบังคับมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ข้อ กฎหมายนี้ได้กลายเป็นกฎหมายต้นแบบที่จะใช้ตลอดราชวงศ์หมิงไปจนถึงราชวงศ์ชิง ตั้งแต่ก่อตั้งราชวงศ์หมิงแผ่นดินสองฝั่งแม่น้ำฮวงโห ต้องเจอน้ำท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่หยุดหย่อนหงจื้อปีที่สอง คศหนึ่งสี่แปดเก้า เขื่อนแม่น้ำฮวงโห พังทลายเกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นประวัติการณ์ มีการระดมแรงงานกว่า สองแสนห้าหมื่น คน เพื่อสร้างและซ่อมแซมเขื่อน ขุดลอกแม่น้ำ ขุดคลองเล็ก ในปีคศหนึ่งสี่เก้าสาม เกิดน้ำท่วมอีกครั้ง หงจื้อมอบหมายให้หลิวต้าเซี่ยดำเนินการจัดการปัญหาน้ำท่วม มีการขุดลอกและขุดคลอง จัดการเส้นทางน้ำอย่างเป็นระบบ ใช้เวลาอยู่สองปี หลังจากนี้ไม่มีผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกเลยยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี หมิงหงจื้อขึ้นชื่อว่าเป็นฮ่องเต้ที่ประหยัดมัธยัสถ์ โดยพยายามลดค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ทั้งลดเครื่องบูชาต่างๆ ลดจำนวนขันทีนางกำนัลและบุคลากรอื่นๆในวัง ซึ่งลดลงกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับรัชศกเฉิงฮั่ว หมิงหงจื้อให้หยุดกิจกรรมฟุ่มเฟือยทุกชนิด งดการก่อสร้างจำนวนมากและงดการจัดซื้อจัดจ้างจากเอกชน มีการลดและยกเว้นภาษีในฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงในบางพื้นที่ ซึ่งช่วยลดความตึงเครียดของประชาชน ทำให้การลุกฮือของชาวนาขนาดใหญ่ในราชสกหงจื้อไม่มีเลย ในชีวิตส่วนตัวของหมิงหงจื้อก็ประหยัดอดออมไม่ฟุ่มเฟือย จนทูตจากเกาหลีอดชื่นชมในความเรียบง่ายไม่ได้ บอกว่าราชวงศ์หมิงยามนี้พลิกจากหลังเท้าเป็นหน้ามือฮ่องเต้องค์ก่อน คือหมิงเสี้ยนจง หรูหราอลังการ แต่ฮ่องเต้รัชกาลปัจจุบันกลับสมถะ อดีตฮ่องเต้หมิงเสี้ยนจงชอบสวมเสื้อผ้าจากเมืองซงเจียง ในเซี่ยงไฮ้ ผ้าชนิดนี้ใช้แรงงานคนมาก ตอนหมิงหงจื้อยังเป็นองค์รัชทายาท ข้ารับใช้ได้นำเสื้อผ้าสั่งตัดใหม่มาให้ หมิงหงจื้อบอกว่าผ้าชนิดนี้หนึ่งผืนมีค่าเท่ากับผ้าชนิดอื่นหลายผืน เป็นการสิ้นเปลืองอย่างมาก ไม่เหมาะสมจะสวมใส่ หมิงหงจื้อปฏิเสธที่จะสวมใส่เสื้อผ้าชนิดนี้ หลังจากขึ้นครองราชย์แล้ว ก็มีรับสั่งให้เลิกใช้ผ้าทอชนิดนี้ และไม่มีการนำเข้ามาในวังอีก หมิงหงจื้อมีเมียเพียงคนเดียวคือจางฮองเฮา โดยไม่มีนางสนมนางบำเรอกิ๊กกักก็ไม่มี บรรดาฮ่องเต้ด้วยกันต่อว่าหมิงหงจื้อว่าทำเสียสถาบันฮ่องเต้หมด หมิงหงจื้อเป็นฮ่องเต้ที่หาได้ยากยิ่งในประวัติศาสตร์จีน หรืออาจจะเป็นเพียงฮ่องเต้องค์เดียวเท่านั้นในประวัติศาสตร์จีนที่มีภรรยาเพียงคนเดียว โดยสุสานของหมิงหงจื้อไม่มีหลุมศพของนางสนมอยู่เลย นอกจากจางฮองเฮาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ฝังอยู่เคียงข้างพระองค์ ประวัติศาสตร์ยกย่องว่าหมิงหงจื้อปฏิบัติตามหลักความเสมอภาคระหว่างชายและหญิง ผัวเดียวเมียเดียว หมิงหงจื้อใช้ชีวิตอยู่กับจางฮองเฮาทุกวัน เหมือนคู่สามีภรรยาทั่วไป เป็นคนรัก เป็นคู่คิด เป็นเพื่อนคอยช่วยเหลือกันและกัน ทุกวันทั้งสองจะตื่นนอนพร้อมกัน และหลับตานอนไปด้วยกัน ว่างๆก็อ่านบทกวีวาดภาพฟังดนตรี ชมการแสดงด้วยกัน พูดคุยเรื่องในอดีตและปัจจุบัน ถือว่าเป็นคู่รักที่น่ารักมากเลยทีเดียว หมิงหงจื้อเป็นฮ่องเต้ที่เลื่อมใสเคร่งครัดในขงจื้อ เรียกว่าเป็นฮ่องเต้ตามแบบฉบับหงจื้อหรือฮ่องเต้ในฝันในระบอบศักดินา แต่ก็ยังชอบศิลปะความบันเทิง ในด้านของความบันเทิงส่วนตัวนั้น หงจื้อสนใจบทกวีรักการวาดภาพและชื่นชอบการเล่นฉิน มีขุนนางเคยเตือนว่าให้เพลาๆการบันเทิงลงบ้าง เอาเวลาไปฝึกฝนจิตใจและร่างกายจะเหมาะกว่าหมิงหงจื้อเบื้องหน้าก็รับฟังคำเตือนอย่างอดทน ถึงแม้ในใจจะคัดค้านไม่เห็นด้วย ลับหลังก็ยังแอบเล่นฉินอยู่ หมิงหงจื้อเคยกล่าวกับขันทีข้างกายอย่างไม่เข้าใจพวกลุงลุงว่า การเล่นฉินจะก่อความเสียหายต่อกิจการงานแผ่นดินอย่างไร นอกจากนี้ครับ หมิงหงจื้อคือผู้คิดค้นแปรงสีฟันด้ามแรกของโลกข้อมูลจากสมาคมทันตแพทย์อเมริกาและพิพิธภัณฑ์ทันตกรรมอเมริการะบุว่าหมิงหงจื้อประดิษฐ์แปรงฟันอันแรกของโลกเมื่อปีคศหนึ่งสี่เก้าแปด โดยใช้ขนหมูเสียบเข้าไปกับด้ามจับที่เป็นกระดูกในปีคศสองศูนย์ศูนย์สี่หนังสือสารานุกรมสิ่งประดิษฐ์สามร้อยรายการที่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โรบินสันในลอนดอนระบุว่าสิทธิบัตรการประดิษฐ์แปรงสีฟันเป็นของหมิงหงจื้อหมิงหงจื้อครับครองราชย์สิบแปดปีใช่ว่าจะไม่มีเรื่องนอกลู่นอกทางเลยในปลายรัชกาลครับหมิงหงจื้อได้เผลอไผลการทรงเจ้าเข้าผีเมากลิ่นธูปอยู่พักหนึ่ง เนื่องจากวัยเด็กตกระกำลำบากจึงทำให้หมิงหงจื้อมีสุขภาพอ่อนแอจึงหาวิธีรักษากับพ่อมดหมอผีจึงเป็นโอกาสของพวกสิบแปดมงกุฎแทรกซึมเข้ามาในราชสำนักโดยมีขันทีหลีกว่างเป็นหัวหน้าหมอผีหมิงหงจื้อโปรดปรานขันทีคนนี้มากหมิงหงจื้อคิดว่าที่บ้านของหลีกว่างมีตำราเซียนเป็นอมตะจึงสั่งให้คนไปค้นหาปรากฏว่าพบเอกสารการทุจริตติดสินบนแทนหลีกว่างกลัวความผิดจึงชิงลงมือฆ่าตัวตายหมิงหงจื้อที่อยากเป็นเซียนจึงตื่นจากฝันกลับมาเป็นฮ่องเต้ตามเดิมและชดเชยความผิดด้วยการทำงานหนักไม่หยุดไม่พักร่างกายที่อ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงทรุดโทรมลงและจากโลกนี้ไปในวัยเพียงสามสิบหกปีในคศหนึ่ งห้าศูนย์ห้า รวมระยะเวลาครองราชย์ สิบแปด ปี นี่คือทั้งหมดของหมิงหงจื้อหรือหมิงเสี้ยวจง ฮ่องเต้ที่ดีที่สุดพระองค์หนึ่งของราชวงศ์หมิง ผู้สร้างความรุ่งเรืองให้ราชวงศ์หมิงในช่วงกลาง เป็นฮ่องเต้จิตใจประเสริฐอยู่ในครรลองครองธรรม รักประชาชน ปกครองบ้านเมืองอย่างอบอุ่น เลือกใช้ขุนนางประเสริฐมีคุณธรรม ปราบปรามขุนนางโฉดชั่วปรสิตของแผ่นดิน หมิงหงจื้อเป็นหนึ่งในฮ่องเต้ของราชวงศ์หมิง ที่ขยันและทำงานหนักตลอดการครองราชย์ ซึ่งหาได้น้อยมากในบรรดาฮ่องเต้ของราชวงศ์หมิง ที่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางสันหลังยาว หมิงหงจื้อกอบกู้ราชวงศ์หมิงที่เสื่อมถอยในหลายรัชกาลก่อนหน้า ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ประวัติศาสตร์เรียกว่าหงจื้อจงซิง ถือได้ว่างดงามทั้งงานปกครองแผ่นดิน และการใช้ชีวิตส่วนตัว ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ชอบคลิปนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดแจ้งเตือนและร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับ ท่านสนับสนุนต้าจีนได้ โดยการ Super Thanks มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ขอบพระคุณครับ